안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน <laughs> ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาแจ้งให้กับน้องๆนะครับน้องๆขอกันมาเยอะมากว่า พี่ครับ แจกตอนไหนหนูไม่รู้เลยนะครับ ก็พี่นะครับจะแจกตอนหกโมงนะครับหกโมงขึ้นไปนะครับ ก็หกโมงตรงพี่ก็แจกแล้วนะครับโอเคนะครับ แล้วก็น้องๆครับ วันนี้พี่จะมาแจกเงินด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นหกโมงนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ถึงหกโมงพี่ยังไม่แจกนะครับ แล้วก็วันนี้พี่จะมาแจกสามคนนะครับ ตามที่เมื่อวานพี่บอกว่าจะแจกเงินนะครับ ให้เยอะหน่อยนะครับ น้องๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ น้องๆก็โอเคนะพี่ก็โอเคเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ ก็ฝากติดตามมาไว้ด้วยนะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับ คือช่องพี่เนี่ยมี ทุนในการแจกเงินนะครับ ก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับหกโมงมาเจอกันนะครับ มาแจกเงินกันนะครับ ก็ วันนี้พี่จะมาแจกเงินแบบว่า ใครเม้นเร็วนะครับ ใครเม้นเร็วพี่จะแจกคนนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไป เดี๋ยวมาเจอกันหกโมงนะครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งให้น้องๆรู้นะครับ น้องๆอยากรู้พี่ก็บอกให้นะครับหกโมงเตรียมตัวรับเงินนะครับโอเคไป เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคไป let's go yeah. Bye. 감사합니다.